เจ้าของเซ่นไหว้ปริศนาโผล่ร่วมงานอาลัยแตงโม นิดา แต่หวิดไม่ได้เข้างาน ต้องบอกว่าเป็นข่าวความสูญเสียของวงการครั้งใหญ่ เมื่อแตงโม นิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยงานของแตงโม นิดาถูกจัดขึ้นณคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ โดยการแต่งกายร่วมงานจะเป็นโทนสีขาวชมพูโอรส ท่ามกลางเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่เข้ามาร่วมงานแตงโมอย่างมากมายต้องบอกเลยว่าล่าสุดเจ้าของเซ่นไหว้ปริศนา หรือผู้ที่สื่อสารกับดวงวิญญาณของแตงโม นิดาผู้โด่งดังในโลกโซเชียลก็ได้โพสต์ข้อความเผยถึงวินาทีเดินทางมาร่วมงานอาลัยนักแสดงดังอย่างแตงโม นิดาแต่หวิดไม่ได้เข้าร่วมงานโดยเจ้าของเซ่นไหว้ปริศนาหรือเจ จักรินก็ได้โพสต์รูปภาพในงานวันที่ 2 แตงโม นิดาโดยระบุข้อความว่ากลับแล้วนะครับถือว่ามาตามสัญญาแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาด้วยกันขอบคุณทุกกำลังใจแต่เข้าไม่ได้ครับเขาไม่ให้เข้าแต่ก็ถือว่ามาตามสัญญาแล้วนะผมอยู่ข้างหลังคนเดียวได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แต่เขาต้องรักษากฎก่อนที่ในเวลาต่อมาเจ จักรินก็ได้โพสต์อีกครั้งว่าเสร็จสิ้นภารกิจและได้คุยกับเพื่อนพี่เขาไว้บ้างแล้วถือว่าสมประสงค์ครับมาแทนทุกคนแล้วนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ T-News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ